กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสวงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ย เรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะเป็นปีพ.ศ.อะไร จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับเหรียญ10 บาทพระเศียรใหญ่เหรียญนี้นะครับ ดูท่าทางจะผลิตเยอะอยู่นะครับนี่สำหรับปีพ.ศ.นี้นะครับท่านเท่าที่ผมดูอยู่นี้นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับเนี่ย2สีตัวติดนะครับนี่ คิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับ หรือว่าสีเงินนี่แหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามเหมือนกันนะครับแบบนี้ครับ หายากโอกาสนะครับที่เจอแบบนี้ได้นะครับเนี่ย ดูดิครับ คมชัดเจ๋วมากนะครับท่าน ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับนี่คมชัดเจ๋วไหมตัวหนังสืออาจจะบางไปนิดนึงนะครับท่านแต่ก็เห็นอยู่นะครับท่านเห็นชัดเจนอยู่นะครับท่านไม่มีรอยนูนเหมือนกับพระเศียรเล็กนะครับ ปกติแล้ว มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับจะมอง เห็นชัดเจนอยู่นะครับนี่ครับดูใกล้เลยครับแบบนี้ครับ บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับนี่คมชัดเจ๋วไหมสวยงามมากนะครับแบบนี้ครับไม่มีรอยขีดข่วนอะไรมากมายครับแต่ก็มีเหมือนกันครับแต่น้อยมากนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองโอ้โห ขอบเฟืองสุดยอดเลยครับท่านเหรียญนี้ไม่มีการสึกหรออะไรเลยครับนี่ครับดูครับ คมชัดแจ๋วมากครับสวยงามจริงนะครับแบบนี้ครับหายากมากครับที่เจอแบบนี้ได้ จริงๆเลยนะครับเนี่ยโกจะเจอได้ครับ ยากมากครับขอบเฟืองสำหรับเรียบนะครับเนี่ย จะสั้นกว่าเหรียญ2 บาทเยอะนะครับสำหรับเหรียญ2 บาทจะยาวกว่าเหรียญ10 บาทครับท่าน เปรียบเทียบดูก็ได้นะครับถ้าท่านไม่เชื่อผมครับ เรามาดูด้านหลังครับว่าเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย นี่ด้านหลังนะครับ ประเทศไทยครับอักษรเบล สำหรับอักษรเบลได้ ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมาที่1นะครับท่านแต่มันจะห่างกว่า เหรียญ10 บาทพระเศียรเล็กนะครับท่านสำหรับพระเศียรใหญ่นะครับดูดีนะครับเปรียบเทียบดูก็ได้ครับท่าน ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาจะเอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพ.ศ. 2558 ครับท่าน2558 นี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน ถ้าท่านจะผลิตเยอะพอสมควรนะครับท่าน ส่วนตรงกลางนี่คือวัดอรุณราชวรารามนะครับท่านวัดอรุณราชวรารามนะครับเนี่ยรู้สึกจะบางไปนิดนึงครับเพราะว่ามันไม่เหมือนพระเศียรเล็กนะครับท่านส่วน ในล่างสุดคือ ต่ำลงมาอีกนิด แม่น้ำเจ้าพระยานะครับท่านแล้วก็ล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2558 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตเหรอครับ อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 91 ล้านพอดิบพอดีครับท่าน 91 ล้านพอดิบพอดีเลยนะครับท่าน โอ้โหครับ 91 ล้านพอดิบพอดีเลยนะครับ ในระดับเหรียญเซียนเขาให้อยู่ที่เหรียญละ 50 บาทครับท่าน 50 บาทเองนะครับ ไม่ถึงกับสูงครับเพราะ เพิ่งผลิตมาใหม่ๆนะครับเหรียญใหม่อย่างนี้นะครับ มันก็ อาจจะถูกหน่อยนะครับท่าน ในระดับยูนซีนะ50 บาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ 15 ถึง 20 บาท เท่านั้นเองนะครับ